สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะเช้านี้ ดูค่ะ พี่ๆน้องๆดูสิ ลูกสมุนของพี่นาเนาะ เจ้าห่านขาว เขาขยันไข่กันมากเลยค่ะ ไข่ทีเป็นโหลๆเลยอะ ไข่แล้วก็ไม่ฟักด้วยนะคะ ช่วงนี้ฟักแป๊บเดียวก็ทิ้งไข่แล้วค่ะ ก็ต้องเดือดร้อนพี่นาเนาะ ต้องเข้าไปเอามันใส่ ตู้ฟักเองอะ่ะ โอ้โห เสียดายไข่มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ไม่ว่าจะเป็น สัตว์เลี้ยงอื่นๆนะ ก็ กระดักกระเดิดกันหมด <laughs> ภาษานครสวรรค์ กระดักกระเดิดแปลว่า ไม่ปกติอะค่ะ เคยไข่แล้วก็ฟักนะคะ ก็ไม่ฟักค่ะ ฟักแป๊บเดียวก็หนีแล้วนะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยนะ ร้อน หนาว แล้วก็ทำท่า ยังไงบอกไม่ถูกเนาะ เหมือนฝนจะตกก็จะเหมือนเนาะ ไก่เป็ดก็เป็นแบบนี้เนาะสำหรับ สมุนบ้านสวนฟาร์ม ก็ต้องเดือดร้อนยายนาอีกแล้วเนี่ย ไข่มีเชื้อด้วยนะคะ เพราะว่าพี่นาลองไปฟักแล้วก็ออกมาเป็นตัวนะคะ ก็จะปล่อยไว้ให้เขาฟักเองก็กลัวไข่จะเสีย สู้เราเอาไปฟักให้เขาดีกว่าเนาะ จ้ะพี่นาก็มาทำคลิปสั้นๆเนาะให้พี่ๆน้องได้ชมเนี่ย ไข่ห่านขาวของพี่นานะคะ เนี่ยโอ้โห หมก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 กันไว้นะพี่นาเอาฟางไปลองให้เขาเนาะเจ้าห่านเขาก็ ซนนะคะเขาก็ดึงเอาฟางออกหมดเลยนะไข่ก็เปื้อนดินบ้างอะไรบ้างเนาะ ไม่รู้ว่า เสียบ้างหรือเปล่า แต่ว่าณตอนนี้ไม่มีเสียนะไม่มีเสียสักลูกหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่นาจะลองเข้าตู้ฟักนะคะ ลองฟักดูเนาะดีกว่าทิ้งไว้ให้ ตามยถากรรมให้แม่เขาน่ะเดี๋ยวนางก็ฟักเดี๋ยวนางก็ไม่ฟักนะ เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยเนาะ จ้ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ ฝากกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟาร์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ